คู่ครับท่านผู้ชมคู่ครับยังไงยังไงสองร้อยโอ้สองร้อยสุดท้ายเออ scatter โอ้ยใจสั่นนะท่านผู้ชมเหลือสองร้อยเหลือร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วครับมาดูกันครับจะปังหรือเปล่าครับโอ้ไปจังหวะนี้ต้องปังแล้วครับคูโดเข้าไปดิเออหาเดินแรง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักปั่นทุกท่านเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเมตาสองสี่ผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่หน้าเกมของ Bikini Paradise สำหรับค่าย พี จี ครับไปครับเออวันนี้มาพักผ่อนแนวทะเลกันบ้างนะฮะท่านผู้ชมนะอย่าไปเครียดกับเกมอื่นมากนะครับผมเปลี่ยนเกมกันไปเรื่อยเปื่อยนะมาครับเริ่มต้นที่ bet สิบบาทนะพกทุนไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทหลักร้อยเช่นเคยนะครับเริ่มต้นไปครับ bet สิบบาทโป๊ะเข้าไปจังหวะนี้มาครับสิบหกบาทชนะไปยังไงโอ้โห scatter โอ้โหเล่น surfboard ด้วย scatter เล่น surf ด้วยนี่ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะเกมนี้นะเปลี่ยนกันไปเรื่อยนะฮะท่านผู้ชมมาดูกันฮะแต่ พี จี ไม่ผิดหวังอยู่แล้วครับเล่นกันไปเลยนะฮะเป็นยังไงล่ะครับ scatter มาแล้วครับโอ้โหนี่หน้าตีทุกคนเลยนะเป๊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 ะ <laughs> ไปครับเริ่มไปครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ พี เอ กับ เค ด้วยดอกนี้แล้วยังไงครับมีชงหรือเปล่าดอกนี้ครับเปลี่ยนไวครับเต็มคาราบูนแต่ไม่มีชงนะยังไง จังหวะนี้ scatter มาอีกตัวยังไม่มาครับเออวายชงไปก่อนเลยหนึ่งข้อครับคูณสองครับตรงนี้นะหกสิบแปดบาทเออมาครับยังไงครับเปลี่ยนวายดอกนี้ครับ A กับ K ไปเออแล้วยังไงครับแล้วไงครับพี่ A ดอกนี้ไม่มาครับเสียดายครับผิดผิดแถวไปหน่อยครับได้หวาเต็มคาราเบลไปครับดอกนี้คูณเข้าไปสิจ้าร้อยสี่สิบแปดบาทอืม free spin สุดท้ายครับยังไงครับโอ้โหสาดน้ำกันตามท้องเรื่องนะคูณสิบก็ไปดิวร้อยแปดสิบบาทนะผู้ชมอ่ามาครับมาดูเงินรางวัลรวมครับนี่ครับ surfboard ขึ้นมาเลยครับเอาไปสี่ร้อยสี่สิบบาทเออถือว่าโอเคอยู่นะเกมนี้นะท่านผู้ชมห้าร้อยสิบห้าบาทแล้วนะฮะมาแค่หลักร้อยนะฮะไปครับเริ่มต้นที่ bet ห้าสิบมั่งฮะเทอร์โบมาแล้วครับเทอร์โบมาได้ยังไงก่อนเทอร์โบคู่หรือเปล่าแว่นกันแดดมายังไงจังหวะนี้ครับได้วายเต็มคาราเบลแล้วจังหวะนี้ร้อยยี่สิบบาทเออยังได้อยู่ท่านผู้ชมยังโอเคฮะโอเคก็เหลือแล้วยังไงมาอีกแล้วครับโอ้โหมีเปียเปียเปียอีกแล้วท่านผู้ชมนะที่ bet ห้าสิบบาทครับมาดูกันครับจากการเข้า free spin ที่ bet ห้าสิบนะวายอย่างนี้ไม่มีชงแถวหน้าแล้วงี้ก็ชงแน่นอนครับเต็มสูบเข้าไปครับหกร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะเออมากันต่อครับท่านผู้ชมนี่เข้าไปครับเปลี่ยนวายครับชงแน่นอนครับหกสิบบาทครับเออแล้วตรงนี้เปลี่ยนวายคู่ครับรู้เรื่องไปดิคูณออกเข้าไปหกสี่ยี่สิบสี่ครับสองพันสี่ร้อยบาทนิ่มๆจ้ะจ้าเออมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่กดไปเลยครับเราอเมริกาครับสองพันสี่ร้อยบาทครับเออฝึกคูณเลขไปในตัวด้วยนะเล่นสล็อตเนี่ยท่านผู้ชมนะเออได้ความรู้ด้วยได้ตังค์ด้วยเออ ไปนี่รางวัลรวมครับหมดรอบนะจ๊ะเอาไปครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรับรางวัลไปเลยมาแล้วครับผมได้เวลาขยับ bet หนึ่งร้อยบ้างแล้วกันนะมี สามพันสามร้อย แล้วไปครับแบบนิ่มๆนะจ๊ะโอเคด้วยมาแล้วจังหวะนี้แล้วยังไงครับค็อกเทลมาแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โห ขึ้นรางวัลอีกแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม อะไรกันครับเนี่ย เออก้อนโตไปครับ สามพันหกสิบ บาทเอาแล้วครับมาครับบิกินี่พาราไดซ์โอเคครับวันนี้ดูครับแต่โคตรสวยเลยฮะมาครับ หกพัน แล้วนะขอสองร้อยบ้างได้ไหมขอลอง bet สองร้อยไว้นะไหมจะแตกดีขนาดไหนครับยังไงยังไงมีทุนแล้วยังไงโอ้โหพอมีทุนแล้วพอ bet สองร้อยเริ่มวูบอ่ะท่านผู้ชม ขอปังๆสักทีได้ไหม ปังปังโชว์สักทีได้ไหมโอ้โหวูบจริงท่านผู้ชมวูบจริงเหลือหามันเจ็ดแล้วเฮ้ย เฮ้ยหายจริงเหรอคุณคุณจะหายจริงใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไม่แตกเลยครับท่านผู้ชมหายจริงนะท่านผู้ชมดูครับ เออดูครับจากหกเจ็ดพันเหลือพันหกแล้วยังไงเนี่ยมีฟื้นคืนชีพเปล่าเนี่ยเฮ้ย ไม่ฟื้นจริงเหรอท่านผู้ชมโอ้โห วูบครับท่านผู้ชมวูบครับ ยังไง ยังไงสองร้อยโอ้สองร้อยสุดท้ายเออ scatter โอ้ย โอ้ใจสั่นนะท่านผู้ชมเหลือสองร้อยเหลือร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วครับมาดูกันครับจะปังหรือเปล่าครับโบไปจังหวะนี้ต้องปังแล้วครับคูโดเข้าไปดิเออหายเดินแรงอีกแล้วโอ้โหใจผมเต้นตึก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 เลยนะจังหวะร้อยยี่สิบก็เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้นะร้อยแปดสิบแปดแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูครับ แปดพันแปดร้อยแปดสิบ บาทแล้วรางวัลเมกาไปครับฟื้นคืนชีพครับท่านผู้ชมนี่ครับเหลือร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะฟื้นกลับมาแล้วครับได้ เก้าพัน แล้วท่านผู้ชมเอาเรื่องอีกแล้วแล้วคูณเข้าไปหนึ่งคาราเบลครับท่านผู้ชม โคตรปังฮะ นี่รางวัลเมกาไป เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเออโอ้โหทำให้ใจสั่นจริงๆนะเนี่ยใจสั่นจริงท่านผู้ชมเมื่อกี้เหลือร้อยเก้าสิบห้าแล้วครับผมก็โอ้โหกดไปเลยนะ เสียดายครับ เสียดายที่มันเล่นเยอะกว่านี้ครับดูครับ สองพันเก้าร้อยสิบ บาทคูณแปดเข้าไปครับจังหวะนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับผมรางวัลก็โดนซุปเปอร์ไปครับ สองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ บาทครับโอ้โหแตกหนักเลยคราวนี้ท่านผู้ชมเฮ้ยจากเหลือร้อยเก้าสิบห้าบาทนะกลับมาแตกหนักไปเลยครับท่านผู้ชมดูครับโอ้ยยับดีครับท่านผู้ชม นี่ครับรางวัลเมกาไป เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทเอาแล้วครับมาดูเงินรางวัลรวมนะจากเหลือที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทครับตีคืนกลับมาครับ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทวู้วู้สุดยอดโอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับเว็บแบบนี้นะขอบคุณมากๆเลยดูครับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับไปรีบไปถอนกันก่อนเลยนะเมื่อกี้นะวูบไปแล้วนะอย่าเอาให้เป็นเหมือนเดิมนะพักก่อนนะหายใจหายคอกันบ้างนะโอเคนะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Wow.